In the waves or under the sun, it's a wide world of wonderful fun. Excitement popping from every door, with friends and family on the shore. These three friends will make you smile and cheer the action on their island. The adventures are terrific on the shores of the Pacific. Oh, now's the time to join in the fun. Shelldon!
เอาละเด็กๆ เกือบจะได้เวลาเริ่มการแข่งแล้วนะ
จะได้แข่งแล้วตื่นเต้นจังเลย
เหมือนกันเลย
เริ่มกันเลยเถอะนะ
เอ้ยช่วยเอาไอ้นี่ออกไปทิ้ง
เอ้า นายทำยังไงโต๊ะคู่มือดำถึงได้ติดหลังนายแบบเนี้ย
ก็แค่ลองใส่เล่นๆดูอะดึงให้หน่อยสิ
อ๋อ เสียงเอะอะอะไรกันนะ
ขอโทษค่ะ พวกเราแค่กำลังวอร์มร่างกายค่ะ
งั้นเริ่มกันเลย
ไปเปลี่ยนชุดกันดีกว่าแล้ว
เร็วเข้าเด็กๆ เริ่มกันได้แล้ว ก่อนอื่นเป็นธรรมเนียมต้องเล่าความเป็นมาของโอลิมเพชรก่อน กาลครั้งหนึ่งหลายปีมาแล้ว บนเกาะสีเขียวอันห่างไกล มีหอยตัวหนึ่งชื่อว่าบิลลี่โอลิมเพชร
เย้บิลลี่เท่มาก
ในโลกยุคสมัยนั้น กุ้งหอยปูและปลาทั้งหลายจะตัดสินกันด้วยขนาดใหญ่ของตัว เล่าต่อซิเชลดอน
วันหนึ่ง บิลลี่โอลิมเพชรแอบขึ้นเรือด้วยกันเกาะไปกับเรือใหญ่ลำหนึ่ง
เขาคือคนที่ชอบเกาะเป็นชีวิตจิตใจเลย
ที่ท้องเรือลำนั้น เขาก็มีโอกาสได้พบกับนักเกาะคนอื่นๆเป็นครั้งแรก มีตัวเพรียงเพียบ และแมลงอับเฉา และก็ยังมีปลาใหญ่ปลาน้อยเต็มไปหมด หลังล่องเรือไปด้วยกัน พวกเขาก็เริ่มสนิทกันเมื่อสิ้นสุดการเดินทาง บิลลี่โอลิมเพชรก็เกิดไอเดียขึ้นมา
พวกเขาควรเขมือบกันเอง
ไม่ใช่ พวกเขาชอบเล่นกีฬา บิลลี่เลยบอกว่าพวกเขาควรจะมีวันแข่งกีฬาเป็นประจำทุกๆปี เพื่อหอยกับปลาทุกตัวจะได้แข่งขันกัน การแข่งขันปีแรก บิลลี่เป็นโค้ชให้กับทีมหอย พวกเขาเลยชนะได้ที่หนึ่ง พวกเขาเอาชนะปลาวาฬสีขาวได้ด้วยนะ จากวันนั้นถึงวันนี้ พวกเราจะมาแข่งกีฬาโอลิมปิกปีละครั้ง เพื่อเป็นเกียรติให้กับเขา พวกเขาเรียกมันว่าอะไรนะ เจ๋งมาก
ดีมากเชลดอน เราจะมาแข่งกันเพื่อคัดหาคนที่เราจะส่งไปแข่งกีฬาโอลิมปิกในเชลซิตี้ ในส่วนของเด็กเป็นกีฬาที่มีเกียรติสูงสุดในทะเลเลยนะ
นึกภาพดูนี้เชลซิตี้เลยนะ
อย่างแรกกีฬาค้ำถ่อเธอก่อนเลยเป็นยังไง
โอ้โหถ้าปูเสฉวนเกิดมาเพื่อบินได้นะครับเราคงมีปีกไปแล้ว ผมมี6ขา และขาของผมเนี่ยควรจะอยู่บนพื้นแบบนี้มากกว่า
ก็ได้เฮอร์แมน งั้นไปวิ่งรอบสนามกีฬาละกัน
แต่มันไกลนะครับ
ก็เธอมีขาเยอะนี่คงไม่เหนื่อยเท่าไหร่หรอกพร้อมนะ ระวัง ไปได้ โอเคคอนนี่เธอพร้อมกระโดดหรือยัง ครูรู้เธอต้องทำได้
โชคดีนะคอนนี่
ขอบใจ
เยี่ยมทำได้แล้ว
คอนนี่ Amazing ไปเลย เราจะส่งเธอไปเป็นตัวแทนโรงเรียนเข้าแข่งขันค้ำถ่อกันแล้วกันนะครูรู้ว่านี่เป็นกีฬาแข่งคนเดียว แต่จำไว้ พวกเธอทุกคนต่างเป็นส่วนหนึ่งของทีมของเรา เมื่อคนหนึ่งชนะ พวกเราก็ชนะ เอาละเชลดอน มาดูซิว่าเธอจะกระโดดได้เก่งพอๆกับคุยเก่งหรือเปล่า
ได้ฮะ
หวังว่าในเปลือกหอยนายคงมีร่มชูชีพนะ
สูงเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่ต้องไปฟังพวกเขา แค่นึกภาพตัวเธอเองกำลังบินไปสู่ชัยชนะก็พอแล้วล่ะ เฮลเดนเฮลเดนตัวแทนพวกเราถ้าเขาทำไม่ได้แล้วก็พ่ายกันหมด ขึ้นไปแล้วดีดตัวออกไปสิ โอ้พวกเราต้องไปรับเขา หลับเข้าไปในเปลือกแล้ว โอ้ เชลดอนเป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไร สบายมาก
ผมพลาดอะไรเหรอครับ
ไม่เลวขนาดขายุบยับนะเนี่ยจำไว้นะเด็กๆ สิ่งที่บิลลี่โอลิมเพสสอนไว้คือขนาดตัวไม่สำคัญ
ขอบคุณฮะ
เท่ากับความสามารถที่จะทำงานด้วยกันเป็นทีม ถึงแม้พวกเธอคนใดคนหนึ่งเกิดได้เหรียญทองขึ้นมา แต่จำไว้ว่าเหรียญนั่นเป็นของพวกเราทั้งทีม เราจะเข้าแข่งด้วยกัน เราจะไปด้วยกัน และครูขอประกาศอย่างภูมิใจว่ากัปตันทีมในปีนี้คือคอนนี่เฮอร์แมน และเชลดอน
อืม
แล้วเราจะไปหานายกโยคะทำไมกันเหรอ
เพราะว่าพวกเราเป็นกัปตันทีมโอลิมเพสเราต้องไปรับชุดนักกีฬาจากห้องทำงานเขาไง
คุณครูหมึกดำต้องส่งคนไปรับชุดเพราะนายกโยคะเป็นคนขี้ลืมอ่ะเขาลืมส่งชุดมาให้
ถือเป็นส่วนหนึ่งของการผจญภัยแล้วกัน เราเล่นเป็นทีมตามธรรมเนียมปฏิบัติของบิลลี่โอลิมเพสพวกเราจะต้องชนะผู้ประวันให้ได้
และเราก็จะได้ดังก้องกังวานไงเก็ตเปล่า
เฮ้ย ไม่ได้คล้องจองกันเลย
ตอนนี้หยุดพักเที่ยงอยู่ เดี๋ยวค่อยมาใหม่นะ
ขอโทษค่ะ เรามาขอพบนายกโยคะ
เธอนัดเอาไว้หรือเปล่าล่ะ
คือเปล่าค่ะ
นี่แม่หนู นายกโยคะเป็นหอยที่สำคัญมากเลยนะฉันคงไม่สามารถส่งหอยเด็กทุกตัวที่แวะเวียนมาให้เข้าไปหรอก
แต่ที่นี่เชลลานะรัฐธรรมนูญก็บอกอยู่แล้วว่าสัตว์ทะเลทุกตัวไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ต่างเกิดมาเท่าเทียมกัน
งั้นพวกเธอก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ได้เจอเขาเท่าเทียมกัน เขายุ่งมากนะ ไปนั่งรอตรงนั้นไป
อีป้าขี้บ่นเอ้ย
ไม่เอาน่ะงานของเธอคงจะน่าเบื่อมากเลยแหละคงไม่ค่อยมีใครมาติดต่อที่นี่เท่าไหร่
ถ้างั้นนายกโยคะจะยุ่งตรงไหนเนี่ย
ไม่รู้สิอาจจะกำลังทำงานของนายกอยู่มั้ง
ถ้าเรากลับไปโรงเรียนช้านะเราก็ต้องโดนทำการบ้านเพิ่มแน่เลย
อย่าท้อเพื่อนฉันมีแผน
นั่นแหละที่ฉันขนลุก
อะไรอีกล่ะ
อ๋อเปล่าครับคือผมกำลังคิดว่างานของคุณสำคัญแค่ไหน
ก็เธอต้องทำตัวอย่าคายกับคนสำคัญสำคัญไง
ต้องเป็นงานที่น่าสนใจแน่ๆเลย แต่ว่าแถวนี้ก็คงจะมีสถานที่ที่น่าสนใจให้ไปหม่ำข้าวกลางวันหลายที่เนอะ
ข้าวเหรอคนอื่นไปกินข้าวกลางวันกันหมดส่วนฉันอดถ้าเกิดมีคนมาติดต่อล่ะคุณฟิตเราจะทำยังไงถ้าไม่มีคุณคุณฟิต
จริงเหรอแย่จังเลยเนาะเอางี้ไหมฮะคุณออกไปกินข้าวเถอะเดี๋ยวเราจะรับแขกให้คุณเอง
แล้วทำไมไม่พูดแบบนี้เร็วๆล่ะ นี่อย่าปล่อยให้ใครเข้าไปนะนั่นแหละงานฉันล่ะ
ได้เลย เอ๊ะเราจะไปหานายกโยคะที่ไหนอ่ะเขาอยู่ไหนก็ไม่รู้
เขาต้องอยู่ชั้นบนสุดเพราะเขาเป็นคนสำคัญนี่
เธอทำอะไรอ่ะ
เรียกลิฟต์หอยไงไว้ขึ้นและลงเราจะได้ไม่ต้องเดิน
เอ๊ะโอ้ โอ้
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ฉันว่าเขากรนอยู่อะ
ทำไงกันดีอ่ะ
เขาเป็นพวกหลับง่ายนี่นาแต่ถ้าเรารอยังไงเขาก็ต้องตื่นอยู่แล้วน่ะ
พอแล้ว
เฮ้ย
ฉันทนไม่ได้แล้วฉันทนรอไม่ไหวแล้ว
นี่เรารอแค่ 4 วิเอง
ฮะ ฮะ นี่อะไรเนี่ย
โอ้ยเงียบหน่อยเงียบหน่อยทุกคนเงียบหน่อยนั่งประจำที่ด้วย สมาชิกสภาเมืองหน้าตาเด็กลงทุกวันนะหรือว่าฉันอาจจะแก่ขึ้นเองก็ได้
เปล่านะฮะนายกเรามาจากโรงเรียนฮะคุณครูหมึกดำส่งพวกเรามาที่นี่ฮะ
โอ้ยเพราะอะไรไม่ยอมทำการบ้านเหรอ
เปล่าค่ะเรามาเล่นกีฬาโอลิมปิกค่ะเรื่องชุดกีฬาด้วย
ยังไม่ได้ข่าวเหรอปีนี้เราเลื่อนเวลาแข่งออกไป
ฮะทำไมฮะ
มีสถานการณ์ฉุกเฉินมุ่งหน้ามาทางชายหาดนี้
อะไรคะเราช่วยได้ไหม
มีเรือลำหนึ่งออกทะเลมามุ่งมาทางชายหาดของเราเป็นลางบอกเหตุเพศภัยร้าย
คุณรู้ได้ไงอะฮะ
ฉันฟังไงถ้าเธอเงี่ยหูฟังให้ดีเธอก็จะได้ยินมัน
เอ๊ะ หนูได้ยินแต่เสียงคลื่นซัดค่ะเหมือนคลื่นแถวชายหาด
ผมได้ยินเสียงทะเล
ดีมากฟังต่อไปอีกสิ
ผมได้ยินเสียงอื่นด้วยแหละแต่มันเบามากเลย
อาจจะเป็นเสียงเบาๆจากสิ่งมีชีวิตเล็กๆก็ได้
ใช่ ฉันได้ยินเหมือนกันหอยตัวเล็กๆมากมายแต่ฉันฟังไม่เข้าใจเลย
จงฟังด้วยหัวใจสิไม่ใช่แค่หูอย่างเดียว
ใช่ฮะเสียงพวกตัวเพรียงเป็นร้อยๆเลยพวกเขาร้องให้ช่วย
ฉันไม่เห็นได้ยินอะไรเลยอะได้ยินแต่เสียงกลองดังตุ้มตุ้ม
เสียงกลองที่ไหนกันลองนึกภาพสิ่งที่เธอเห็นในหัวสิ
เสียงเรือนี่ เสียงเรือของพวกยักษ์สองขา
เสียงกลองนั่นก็คือเสียงเครื่องยนต์ไง
แล้วพวกเรือส่งเสียงร้องทำไมเหรอวันๆพวกเขาก็แต่เกาะอยู่ใต้ท้องเรือนี่
พวกเธอได้หัดใช้หูให้เกิดประโยชน์แล้วพยายามมองเข้าไปในความคิดสิ
ผมเห็นยักษ์สองขา เขานั่งอยู่บนล้ออันโต ทำเสียงตลกตลกด้วยฮะ
และเสียงเขาก็เหมือนกับนายกโยคะเวลาที่เขา
กรนครอกและอีกเสียงหนึ่งล่ะ
เร็วเข้าหอยหนุ่มจินตนาการขึ้นมาสิ
มันเป็นเสียงคลื่นกระทบก้อนหินนี่ หิน เขาเข้าใกล้ชายหาดแล้วยักษ์สองขากำลังหลับอยู่พวกเพรียงต้องการให้ช่วยนะฮะ
ไปเร็วพวกเธอต้องช่วยเรือลำนั้นนะไปช่วยพวกเปรียงช่วยยักษ์สองขาด้วยมันอาจจะยากหน่อยแต่เธอต้องทำให้ได้นะ
แต่งานนี้มันใหญ่เกินตัวผมนะครับ
ถ้าทำคนเดียวมันคงใหญ่เกินไปสำหรับเราทุกคนเธอถึงต้องร่วมมือกันพวกเธอแต่ละคนมีความสามารถเมื่อมาร่วมมือกันอาจช่วยพวกเราทุกคนได้ เรื่องนี้ใหญ่กว่าการแข่งกีฬานี่คือชีวิตจริงโดยมีอนาคตของชายหาดของเราเป็นเดิมพัน
ไม่ต้องห่วงนะฮะนายกคุณจะไม่ผิดหวังแน่ฮะไปพวกเราไปหาดร.เชลกันเถอะเขารู้เรื่องเจ้ายักษ์สองขานี่ดีเขาอาจจะปลุกเจ้ายักษ์นั่นขึ้นมาก็ได้ไป
มีคนมาติดต่อไหม
ไม่ฮะนอกจากเรื่องที่เราต้องไปช่วยเชลแลนให้พ้นภัยแล้วทุกอย่างเงียบสงบดีฮะ
รัดมาก
เขาต้องอยู่แถวนี้แล้วนะช่วยกันหาเธอเร็วๆเข้า
นี่ก็เร็วสุดของฉันแล้วอย่ะเราไม่ได้มีหกขาเหมือนเธอนี่ เขาอยู่นั่นไง
โอ้ย
ขอโทษทีนะแต่ว่านายกโยคะเป็นคนเสียงเบามากปีนี้ฉันเลยกะจะเร่งเสียงให้ทุกคนได้ยินที่เขาพูด
เราถึงมานี่ไงฮะเราไปพบนายกโยคะมา
แล้วก็ได้ขึ้นลิฟต์หอยด้วยนะครับเจ้ายายประชาสัมพันธ์ขี้บ่นและมีเรือใหญ่กำลังจะมาเหยียบพวกเรา
เดี๋ยวเมื่อกี้เธอว่าไงนะ
ยายปลาประชาสัมพันธ์นั้นใส่แว่นตากรอบกระด้วย
ไม่เรื่องเรือต่างหาก
โยคะสอนให้เรารู้จักฟังด้วยหัวใจแล้วคิดตามเราได้ยินเสียงตัวเพียงเป็นร้อยๆตัวที่อยู่ใต้ท้องเรือนั้นร้องขอความช่วยเหลือนะฮะ
เรายังได้ยินเสียงยักษ์สองขาที่ควรจะบังคับเรือแต่เขาดันหลับ
เธอแน่ใจเหรอ แบบนั้นก็งานเข้าละสิ
พวกเราต้องไปปลุกเขาเพื่อให้เขาพาเรือนั้นหันไปทางอื่นนะฮะ
ไอเดียดี เธอว่าเราควรทำยังไงล่ะ
เราต้องปลุกเขาให้ตื่นแต่ตัวเราเล็กนิดเดียวเขาคงไม่ได้ยินเราเว้นแต่
งั้นเราก็ทำเสียงของเราให้ดังขึ้น
ใช่แล้วเป็นความคิดที่แจ่มมาก
ดร.เชลจะได้ผลไหมคะถ้าเราใช้หอยสังอันโตมาเป็นเครื่องขยายเสียง
มันใหญ่มากผมเคยลองใส่มันดูแล้วนะครับแต่มันใหญ่กว่าตัวผม20 เท่าได้มั้งอะ
มันใหญ่ไปสำหรับนายแต่น่าจะเหมาะสำหรับแขนของคอนนี่นะ แต่เราต้องใช้เสียงเยอะเลยเพื่อให้เสียงดังๆไงรีบไปโรงเรียนกันเถอะไปตามเพื่อนๆทุกคนมาช่วยกัน
แจ่มมากแบบนั้นนะเราคงทำเสียงดังได้เดี๋ยวไม่มีคนมาดุพวกเราด้วย
งั้นรีบเถอะอย่าลืมเปลือกหอยยักษ์นั่นด้วย
เข้าท่ามากถ้าร่วมมือกันพวกเธอจะลากมันมาที่นี่ได้รีบๆหน่อยนะ
ถ้าฉันชวนวงดนตรีของโรงเรียนมาช่วยด้วยล่ะ
ให้พวกเขาเอาเครื่องดนตรีมาด้วยนะ
ดร.เชลฮะคุณใช้สิ่งประดิษฐ์ของคุณทำให้เสียงของพวกเราดังจนหูแตกไปเลยได้ไหม
นั่นแหละที่เราจะทำกันถ้าเธอตัวเล็กจนไม่มีใครฟังเธอ บางทีเสียงเล็กๆมาประสานกันเยอะๆก็กลายเป็นเสียงดังได้เหมือนกันนะ ได้ผลจริงๆด้วย
หยุดก่อนฟังฉันให้ดีนะเธอต้องหยุดพวกเขานะ
น่าจะเป็นโกประตู
เราต้องหยุดการแข่งขันนั้นนะ
แฮนด์บอลผิดกติกา
แฮนด์บอลเหรอ ฉันมีมือที่ไหนกันเล่า
งั้นก็ต้องเป็นครีบบอลนายทำผิดกติกานะ
ฟังผมก่อนได้ไหมเราต้องไปช่วยชายหาดครับ
ที่นายต้องทำคือรักษาประตูให้ได้ระวังเถอะเจ้าปูฉายาครีบพิโรธของฉันไม่ได้ตั้งไว้เล่นๆนะ
ใครตั้งฉายาครีบพิโรธให้นายกันเหรอฮะ
เดี๋ยวนี้ โทษนะต้องทำแบบนี้แต่พวกคุณต้องฟังผมนะชายหาดเรามีภัยเพราะมีเรือลำนึงกำลังแล่นมาดร.เชลบอกให้เรารีบไปขนหอยสังยักษ์มาจากชายหาด
แล้วทำไมนายไม่รีบบอกล่ะเอาแต่วิ่งไล่ลูกบอลอยู่ได้
เราคงยกไม่ไหวหรอก
อย่าเพิ่งท้อถอยสิเราแค่ต้องคิดเฮอร์แมนเธอทำอะไรของเธอเนี่ย
ไม่ได้มันอาจจะเหมาะกับบิลลี่โอลิมเพสแต่ไม่เหมาะกับงานนี้แน่ โอ้ต้องเจ้านี้สิถึงเข้าท่า
เฮอร์แมนเจ้าปูโลกเบี้ยว เลิกลองใส่เปลือกหอยแล้วมาช่วยเราหาทางยกเจ้านี่เร็วเข้า
ผมคิดเรียบร้อยแล้วครับบริการยกหอยของเฮอร์แมนยินดีรับใช้เราจะช่วยกันยกไงฮะพวกนายยกหอยสังนั่นมาวางไว้บนเปลือกหอยนี่แล้วให้พวกปลาลากมันด้วยเส้นสาหร่ายทะเลรับรองได้ผล
เธอแน่ใจเหรอ
เชื่อดิผมเป็นปูเสฉวนนะ โอเคปลาป่วนยกลุย
ใครชื่อว่าลุยกันเหรอ
หมายถึงไปฮะ
แล้วทำไมไม่พูดว่าไปล่ะ
เลิกถามเหอะลากไปเหอะพวกนายทำได้ดีแล้วนะบอกแล้วไงเราต้องทำได้แน่ๆ
มันขยับแล้ว
ฝีมือพวกเรานี่พวกเรามาร้องเพลงเกี่ยวกับทีมเวิร์กกันเถอะ
จะให้ร้องเพลงตอนลากเปลือกหอยหนัก2 ตันเนี่ยนะ
ก็ได้ไม่ร้องก็ได้ดึง
เฮอร์แมนเฮอร์แมนปูเสฉวนถ้าซุปเปอร์ปูถ้าเขายกไม่ไหวแล้วใครจะยก
มุ่งหน้าสนามกีฬา
conductor มือดังในทะเลดังที่สุด
ขอโทษค่ะ
เอาแล้วนะ อย่าขัดอารมณ์ศิลปินตึ๊กตึ๊กตึ๊ก พร้อมนะเด็กๆ
ช่วยด้วย ขอโทษค่ะฉันอยู่ทางนี้ นี่
โอ้โหรับไม่ได้เสียงนี้ พอแล้วฝีมือใครเนี่ยใครมาสีซอให้ควายฟังแถวนี้
โทษค่ะแคลปปี้หนูอยากให้ฟังหนูหน่อยหนูรู้คุณจะยอมฟังตอนหนูเล่นเพียนเท่านั้น
แล้วมีเรื่องอะไรถึงต้องมาขัดขวางการซ้อมของเราเนี่ย
ดร.เชลต้องการเรานี่เหตุฉุกเฉินนะทุกคนต้องร่วมมือกันค่ะและเราต้องใช้เครื่องดนตรีด้วย
เหตุฉุกเฉินเรื่องดนตรีคลาสสิกอย่างนั้นเหรอถ้างั้นสงสัยต้องเล่นเพลงบาร์กซะแล้วสิ ใช้ได้ไหมบาร์ก เลือกมาสักเพลงหนึ่งแล้วเล่นต่อด้วยเพลงร็อกก็ดีนะเอาเป็นRolling Stone ดีไหม
แคปปี้เราต้องร่วมมือกันหยุดเรือไม่ให้พุ่งชนชายหาดของเรานะ
ได้ยินกันแล้วนะมุ่งหน้าสู่สนามกีฬาด่วนจีเลย ดีมากเลยเฮอร์แมนหอยสังนี่หนักเป็นตันเลยนะเนี่ย
No problem ครับด็อกแต่ผมคงจะไม่เปลี่ยนเปลือกหอยไปอีกพักใหญ่เลยอะ
น่าจะมากันเยอะกว่านี้นะแต่ไม่มีเวลาเหลือแล้วอ่ะ
เพื่ออะไรหรอ
เพื่อทำเสียงดังไง นี่แผนการเป็นอย่างนี้นะทำเสียงดังยิ่งดังเท่าไหร่ยิ่งดีนะ
เราทำเสียงดังทีไรโดนด่าทุกทีเลยอ่ะ
แต่งานนี้ถ้าไม่ดังได้เจอปัญหาแน่เราต้องทำให้กัปตันสองขาที่อยู่กลางทะเลได้ยินเสียงของพวกเรานะ
ลืมกินยามาเลยยะยักษ์สองขาไม่ได้ยินเสียงเราแล้วนะตัวเราเล็กนิดเดียวเอง
ได้ยินสิถ้าเราร่วมมือกันแล้วเราก็ได้เครื่องขยายเสียงของดร.เชลมาช่วยด้วย
ใช่เสียงที่เราร้องออกไปจะวิ่งผ่านกระป๋องนี่กับหอยสังนั่นแล้วเสียงก็จะดังขึ้น
ลุยเลยพวกเรามาปลุกกัปตันสองขานั่นกัน
เปิดเครื่องได้บรรเลงเพลงกันเลย
พร้อมนะเด็กๆไปบรรเลง
โอเคทุกๆคนร้องให้คอหอยแตกกันไปเลย มันได้ผล ร้องต่อไป เสียงต้องดังไปถึงเรือนั้นให้ได้
เรือเข้ามาใกล้แล้วทุกคนร้องเร็วพร้อมๆกัน
มันพุ่งมาทางเราแล้วดังอีกแล้ว
สงสัยต้องหาอะไรทำให้คึกคักหน่อยแล้วงานนี้เพื่อบิลลี่โอลิมเพชรนะ จับเวลาครับ
เขาต้องทำได้แน่เขาต้องวิ่งหนึ่งรอบใน1 นาทีได้เป็นคนแรกแน่นอน
ลุยเลยเดี๋ยวต้องครบนะเท่านั้น
เฮ้
เรือเห็นทางแล้วเขาได้ยินเราเรือหันหน้าสู่ทะเลนะฮะ <laughs> เย้
ฉันขอแสดงความยินดีกับพวกเธอทุกคนที่ร่วมแรงร่วมใจกัน ทีมเวิร์กที่ช่วยพวกเราไว้บัดนี้เริ่มการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกได้แล้ว
เร่ฮู้เฮ้ วู้
แต่ก่อนอื่นเพื่อให้แตกต่างไปจากทุกปีฉันอยากมอบเหรียญรางวัลก่อนเริ่มการแข่งขันนี่คือเหรียญสุดไฮโซโก้หรูเหรียญแพลงก์ตอนยอดเยี่ยม
แบบนี้มันหัวกันนี่นา
เอาเมาส์กันเข้าไป แด่เชลดอนเหรียญทองแดงในฐานะผู้คิดแผนการได้ช่วยชีวิตพวกเราไว้
ขอบคุณมากฮะ
และเหรียญเงิน ในฐานะผู้รวบรวมกองทัพมากู้สถานการณ์และผู้ช่วยเชลแรนเอาไว้ เหรียญทอง ในฐานะวิ่งเพื่อสร้างความฮึกเหิม
ครับ และแล้วมันก็กลายเป็นวันดีอีกวันของพวกเราในเชลแลนด์กีฬาโอลิมปิกคือเหตุการณ์สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์เพราะเราทุกคนคือผู้ชนะ ไม่ใช่แค่นักกีฬา ต้องขอบคุณเชลดอนและผองเพื่อนมันคือวันที่เราจะจดจำไปตลอดฉะนั้น ผมอยากจะทำอะไรพิเศษสักหน่อย ผมอยากแต่งเพลงเพื่อเป็นเกียรติแก่วันที่พวกเราร่วมกันช่วยชายหาดไว้มันยาวแค่14 ชั่วโมงเองทุกคนพร้อมนะ งานนี้ได้โด่งดังกันแน่ โอเคเพลงซิมโฟนีต้องมีนักดนตรีมากกว่าหนึ่งคนแบบว่าหลายเรื่องคงง่ายขึ้นเยอะนะถ้าพวกเรามาร่วมแรงร่วมใจกันถึงแม้หนูๆจะไม่ใช่คนสำคัญแม้ว่าหนูๆอาจจะตัวเล็กเหมือนกับเม็ดทรายก็ตาม